กับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านที่บดีนะครับ แล้วก็แม่แม่ FC นะครับกับสวัสดีอาจารย์นะครับนักดนตรีทุกๆคนนะครับผม ตอนนี้วัยรุ่นนะเยอะนะครับหน้าเวทีเนี่ยครับ
ครับฮัลโหลครับ ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านอธิบดีกรมศิลปากรนะครับ ขึ้นมามอบรางวัลให้กับคุณนันนะครับ
ขอบคุณครับ
ท่านพนมบุตรจันทราโชตินะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นของแม่ๆฝากให้นะครับ
ขอบคุณครับไทยทองท่านอธิการช่วยร้องสักเพลงครับ ผมจะได้แบบไม่เก่งครับ ตอนนี้ผมเก่งมากเลยครับตอนนี้ครับไม่รู้จะทำไงทำไงอ่านะครับ ครับผมปกติเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับผมอ่าขอเลยผมร้องสี่เพลงครับ ปกติเขาร้องกันสามเพลงนะอ่าเดี๋ยวฟังเพลงต่อไปแล้วกันครับ